นิติพล Makeover เชื่อว่าสวยได้อีก ไม่ได้เกิดมาสวย นิติพลก็ช่วยได้ นิติพลคือคำตอบ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง
สวัสดีค่ะ
Beauty Update
ทุกความสวยเป็นไปได้กับนิติพลค่ะ
จ้าจ๋าจ๋าความฝันอันสูงสุดของสาวๆเกี่ยวกับสุขภาพผิว รู้ไหมคืออะไร
โอ้โห ถ้าสำหรับจ้าจ๋าเลยนะ ก็คืออยากจะมีผิวที่เรียบเนียน
ถูกต้องแล้วพี่ก็เหมือนกัน แต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมว่าการมีผิวที่เรียบเนียนนี่เป็นสิ่งที่ยากเย็นเหลือเกินนะคะ
โอ้โห หลาย ๆ สาเหตุนะคะ ที่เกิดขึ้นจากการที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยขรุขระเหมือนเวลารถวิ่งอยู่บนถนนลูกรังนะคะ เป็นสิว เป็นฝ้า เป็นรอยแผล เป็นริ้วรอยนะคะ แล้วก็เป็นพวกรูขุมขนกว้างค่ะ
และสาเหตุหลักๆของการมีผิวหน้าที่ไม่เรียบเนียนนั่นก็คือจากสิวนั่นเอง
ค่ะ
โอ้แต่ที่ปวดใจยิ่งกว่าคือพอเป็นสิว
ค่ะ
รักษาสิวหายแล้ว แต่ผิวหน้ากลับไม่เรียบเนียนซะงั้น
สาเหตุหนึ่งนะคะ ก็เพราะว่ามือของเราเนี่ยแหละค่ะ ที่มือบอนหน้าตีมากๆเลยนะคะ ไปบีบแคะแกะเกากดดึงออกมาเนี่ยทำให้รอยสิวของเรานะคะ ขยายเป็นวงกว้าง บางรายเนี่ยนะคะ เป็นสิวอักเสบ โอ้โห เป็นหลุมใหญ่ขึ้นมากเลยค่ะ เนี่ยแหละค่ะ คือสิ่งที่สาวๆเนี่ยช้ำใจพี่เอ๊ะ เพราะว่าเวลาเป็นสิวเนี่ยกว่าจะรักษาสิวให้หายนี่ก็ยากแล้วนะคะ พอสิวหายต้องมารักษารอยหลุมสิวอีก โอ้โห เจ็บปวดมากๆ
โอ้แต่ว่าไม่ต้องกังวลไม่ต้องช้ำใจไปจ้ะเพราะว่านวัตกรรมความงามสมัยนี้ช่วยคุณได้ค่ะ
สำหรับปัญหานะครับของทุกท่านนะครับ หลังจากที่มีสิวอักเสบหรือว่ามีสิวขึ้นเยอะๆแล้วนะครับ มันก็จะตามมาด้วยแผลสิวนะครับ และถ้าแผลสิวลึกเนี่ยนะครับ มันก็จะตามมาด้วยหลุมสิวนะครับ มีนวัตกรรมใหม่นะครับ เป็นลักษณะของการเติมเต็มหลุมนะครับ โดยที่ไม่ใช้ความร้อนและไม่ใช้เลเซอร์นะครับ จะมีเครื่องมือชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเครื่องมือชนิดนี้เนี่ยนะครับ จะทำการเติมเต็มหลุมนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนขึ้นนะครับ โปรแกรมนี้เนี่ยนะครับ เรามีชื่อเรียกว่า Mini Scar นะครับ การทำโปรแกรมนี้เนี่ยนะครับ อาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งนะครับ อย่างต่ำเนี่ยประมาณ ห้า ครั้งนะครับ หลังจากที่ทำไปแล้วเนี่ย อาจจะมีการตกสะเก็ดนะครับ ก็ให้ปล่อยสะเก็ดนั้นไว้ แล้วก็ให้สะเก็ดหลุดไปเองนะครับ ภายหลังที่สะเก็ดหลุดนะครับ ของหลุมแต่ละหลุมเนี่ยก็อาจจะมีการกระตุ้นแล้วก็มีการเติมเต็มขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีการกระตุ้นไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนรอยนะครับก็สามารถทำควบคู่ไปกับการใช้ลำแสงเลเซอร์ วี ไอ พี แอล ได้ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การดูแลรักษาตรงนี้นะครับ จะต้องดูแลรักษาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นครับ
แค่นี้เองนะคะ ใบหน้าที่เรียบเนียนก็กลับมาแล้วค่ะ เวลาลูบใบหน้านะคะ ก็เหมือนซิ่งรถบนทางด่วนเลยละค่ะ
ฟิวขนาดนี้นะคะ นวัตกรรมเพื่อความงามสามารถ make over ให้เราได้เสมอค่ะ
เพราะเราเชื่อว่าทุกความสวยเป็นไปได้นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เอต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการโรงแรม Holiday Inn กรุงเทพสีลม และถ้าคุณผู้ชมอยากสวยแบบไม่ตกเทรนด์นะคะ อย่าลืมติดตามชมช่วง Beauty Update ทุกความสวยเป็นไปได้กับนิติพลค่ะ
สนับสนุนโดยนิติพลคลินิก